ก็ทำเรื่องง่ายค่ะสะดวกลองติดต่อได้นะคะแค่อนุมัติค่ะแล้วก็ขึ้นเครื่องมาเลยง่ายมาก หนองบัวลำพูค่ะไม่ไกลเลย service ค่ะบริการดีมากค่ะขอบคุณจริงๆค่ะบอกได้เลยว่ายอดเยี่ยมมากค่ะยังไงก็ชื่นชมเดี๋ยวถ้ามีอีกรอบนึงก็อยากจะมาที่นี่อีกยังไงเดี๋ยวติดใจมากค่ะเดี๋ยวจะมีอีกครั้งที่2ด้วย บรรยากาศรอบน่ารักมากค่ะทุกคนบริการดีมากขอบคุณจริงๆค่ะน่ารักทุกคนเลยค่ะ ชอบค่ะชอบมากการเก็บรายละเอียดให้ดีมากค่ะต้องขอบคุณจริงๆค่ะ เป็นรถในฝันอยู่แล้วค่ะก็เลยอยากได้คือวันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะก็คืออยากเป็นรถครอบครัวอยากมีรถครอบครัวด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่ประมาณ1 เดือนเต็มอะค่ะที่ศึกษาดู รีวิวผ่านเฟซบ้างพี่รีวิวมาให้ดูบ้างก็ได้ยินรอบๆด้านเพื่อนรีวิวให้ฟังด้วยค่ะ ใจแลกใจค่ะไว้ใจกันใช่ ก็ทำเรื่องง่ายค่ะสะดวกลองติดต่อได้นะคะ แค่อนุมัติค่ะแล้วก็ขึ้นเครื่องมาเลยง่ายมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอฝากร้านด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบเป็นผ้าไทยนะคะใส่ไปทำงานแต่ยังเป็นสไตล์วัยรุ่นนะคะก็ฝากด้วยนะคะจะมีเพจแล้วเราก็มีหน้าร้านด้วยเพจเราจะชื่อว่าเอ็มเองผ้าไทยสไตล์วัยรุ่นค่ะหรือว่าจะเป็นที่หน้าร้านก็สามารถไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูร้านจะอยู่ตรงข้ามธนาคารกสิกรไทยสาขาศรีบุญเรืองนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยเบอร์โทร 0842922819 ค่ะ
คลิปจบแล้วฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ